วันนี้เราจะมาวันนี้เราจะมาก็กินไข่ดาวนุ่มนิ่มกันนะคะเนี่ย
ไข่ดาวนุ่มนิ่มเหรอคะ
ใช่ค่ะนุ่มนิ่มมากมันมีอันนี้ใส่ใบด้วยนะ
มันคืออะไรคะ
มันคือซี่ มันคืออันนี้มันคือเออซี่ไส้กรอก
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะไหน เทใส่ดูซิจะเป็นยังไง
ใช้ไม่ได้
ไหนดูซิ
มัน
อ่ะหนูลองเทดู แกะผงมันออก
โอ้ มันน่ารักมากเลยค่ะ ยังมันเป็นสีฟ้า มีเสียงกรอบด้วย
หมดยัง ยังไม่หมด
หมดแล้ว
ไหนมันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงไหนดูสิ เมือก อ๋อ มันจะเป็นเสียงเหมือนไข่เจียวใช่ไหม
ใช่เลยล่ะ
นุ่มนิ่มจริง
จะไปเอา ช้างเหรอเนี่ยช้าง
ๆดึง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 
ไม่
ไหนดู อย่างนี้เหรอ
ใช่ เอาเอาค่ะมา อันนี้มาค่ะ
มาทำอะไร
อันนี้มันคือรถจักรกง
ไหนดูสิดูสิโอ้โหไหนตักกินดูสิคะ
นี่มันต้องสร้างให้มันเสร็จก่อน
เอาทอดก่อนเหรอคะ
ใช่ นี่ก็เป็นไข่ดาวไปแล้วครับทุกคนเนี่ย
เหรอ
ใช่แล้วก็กิน ที่นี่ก็
อ่ะกินได้เหรอ ว้าย ไข่ดาวกรอบนุ่มนิ่มค่ะ